ดินจะกลบลบกายวายสังขาร ไฟจะผลาญสิ้นให้มลายสูญ แต่ความดีที่ทำไว้ช่วยค้ำคูณ ย่อมเทิดทูนแทนซากที่จากไป นมัสการ พระครูวิภาสปัญญาคุณ รองเจ้าคณะตำบลศรีภูมิเขตสอง ประธานฝ่ายสงฆ์ที่เคารพอย่างสูง เรียนอาจารย์ประมวลพุทธานนท์ อดีตผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา เขต สามสิบสี่ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กระผมนายกรภพ สีสัน พิธีกร ได้รับฉันทานุมัติจากเจ้าภาพ เป็นผู้นำประวัติและคำไว้อาลัย มาเรียนให้ท่านผู้มีเกียรติเพื่อกรุณาทราบโดยสังเขป ดังนี้ คุณแม่เทียมตามหากันธา เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ณ บ้านประตูท่าแพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ เป็นบุตรของนายหน่อ นางหยงมหากันธา มีพี่น้องร่วมสายโลหิต เก้า คน ซึ่งคุณแม่เทียมตา เป็นบุตรคนที่สี่ของครอบครัว คุณแม่เทียมตา ได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนให้ได้ศึกษาจนจบชั้นประถมศึกษาณโรงเรียนเทศบาลดอกเงิน และระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนบูรณศิลป์ จากนั้นจึงได้ประกอบอาชีพค้าขายมาโดยลำดับ ครั้นคุณแม่ได้ย่างเข้าสู่วัยสาวเต็มตัว คุณแม่เทียมตาได้สมรสกับสิบตำรวจตรีจำลองมณีวัน ทั้งสองมีบุตรธิดารวมกันห้าคนคือ หนึ่ง นางจุรีพรมณีวัน สอง นางจิราพันธ์ลีรพันธ์ สาม ร้อยตำรวจโทจตุรงค์มณีวัน สี่ นางปรัตยาแดงสุวรรณ และห้า จ่าสิบตำรวจเกียรติรัตน์มณีวัน ด้วยความที่เป็นนักค้าขาย แม้จะมีครอบครัวแล้วก็ตาม แม่เทียมตายังคงประกอบอาชีพค้าขายที่บ้านประตูท่าแพเช่นเดิม เสน่ห์ปลายจวักของคุณแม่ ตรึงใจกับผู้ได้ชิม อิ่มท้องกับผู้ได้ทาน โดยเฉพาะขนมหวานและอาหารกับข้าว รายได้ที่เกิดจากสัมมาชีพนี้ ถูกนำมาเป็นทุนสนับสนุนส่งเสริมเลี้ยงดูครอบครัวเรื่อยมา ท่านเป็นสตรีที่มีรูปงามเลอโฉม อีกทั้งจิตใจก็งดงามด้วย แม่มักจะสอนเสมอว่า เลือดเดียวกันต้องสามัคคี วจีถ้อยคำต้องระวัง ให้ตั้งอยู่ในไมตรีมีน้ำใจ ที่สำคัญ แม่เป็นตัวอย่างให้ทุกคำสอน คุณแม่เทียมตา ชอบการทำบุญเป็นพิเศษ โดยเฉพาะโรงทานอาหารของหวานที่ท่านถนัด มักจะเห็นเป็นประจำในงานบุญอีกทั้งอย่างท่านได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา อุปถัมภ์ในวันสำคัญสำคัญมิเคยขาด ด้านสุขภาพ ท่านมีสุขภาพดีมาโดยตลอด โดยมีลูกหลานคอยดูแลเอาใจใส่เสมอ อบอุ่นด้วยลูกหลาน สำราญด้วยรอยยิ้ม ท่านไม่เคยเจ็บป่วยหรือมีโรคประจำตัวใดๆ จนเข้าสู่วัยชรา สังขารเริ่มไม่อำนวย เจ็บป่วยบ้าง ก็เพราะความชรา วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ท่านเกิดภาวะเส้นเลือดในสมองอุดตัน ลูกหลานจึงนำเข้ารับการรักษาณโรงพยาบาล จากนั้นนำพักรักษาตัวที่บ้านต่อ ดูแลเป็นอย่างดีเหมือนที่แม่เคยเลี้ยงลูกมา ป้อนข้าว ป้อนน้ำ ชำระร่างกาย ใส่ใจออกกำลัง เคียงข้างแม่ตลอดมา วันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แม่เกิดอาการความดันลดลงอยู่ในระดับต่ำ ร่างกายเริ่มอ่อนแรง ลูกหลานจึงได้นำเข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลนครพิงค์ แต่ด้วยอำนาจของความชรา แม้ทีมแพทย์ก็ไม่สามารถยื้อลมหายใจของแม่ไว้ได้ ในที่สุดคุณแม่เทียมตามหากันธาจึงได้จากไปด้วยอาการอันสงบ เมื่อวันศุกร์ที่ เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา อนุสรณ์ เก้าสิบเอ็ด ปี แม่เทียมตา มหากันธาสกุลใหญ่ ให้สุขสม ให้ร่มเงา ให้ความรัก น่าชื่นชม แสนนิยม มนเมตตา มหากันธา บิดานามว่าหน่อ แม่นามยง ฐานมั่นคงประตูท่าแพแลแน่นหนา ท่านรักรู้รักเรียน เพียรสืบมา มุ่งฟันฝ่าจบมัธยมสมตั้งใจ งานค้าขายในครัวเรือนมิเชือนแชร์ ช่วยดูแลครบด้านงานสดใส ทำขนมของหวานท่านถูกใจ จนขายได้ติดชื่อลือทั่วเมือง รูปร่างงามโสภาออร่าเปล่ง เป็นหญิงเก่งหญิงสวยด้วยปราดเปรื่อง มีสามีคู่ชีวิตคู่รุ่งเรือง สืบต่อเนื่องนามจำลองมณีวรรณ ลูกจุรีพรจิราพันธ์และจตุรงค์ สืบสกุลวงศ์วรัตยาเกียรติรัตน์นั่น ทั้งห้าคนสามัคคีกลมเกลียวกัน มากสุขสันต์มั่นสุขแสนแน่นสดใส แม่เทียมตาเทียมใจในแบบอย่าง ได้ปูทางเจิดจำรัสสว่างไสว แนะให้ทำนำให้ดูอยู่เย็นใจ เลิศวิไลพระคุณแม่อุ่นแดดวง โอ้แม่จ๋าลูกรักแม่ แม่แม่จ๋า แม่จากลาแม่จ๋าอย่าได้ห่วง ลูกตอบแทนพระคุณแม่ นั้นทั้งปวง ขอส่งดวงวิญญาณแม่แต่นี้ไป พักเถิดหนา หลับเถิดนะ นะแม่นะ ขอคุณพระคุ้มครองผองเทพไทย นำส่งแม่สู่วิมานอันอำไพ สู่ภพใหม่ดาวดึงส์อันตรึงตา ขอเดชะพระไตรรัตน์มาป้องมาร อีกบุญทานกั้นผองภัยในโลกหน้า แด่วิญญาณคุณแม่นามเทียมตา สมเจตนาปรารภครบด้วยเทินในลำดับสุดท้ายแห่งชีวิตนี้ ขอรับเกียรติเรียนเชิญทุกท่านได้ลุกขึ้นยืนเพื่อแสดงความไว้อาลัยครับขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงคุณแม่เทียมตามหากันธาผู้วายปราณ ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทอญ กราบขอบพระคุณเรียนเชิญนั่งลงครับฉากชีวิตสุดท้ายของคุณแม่ ได้จบลงด้วยความงดงาม ความเป็นแม่ที่สมบูรณ์แบบ ความเป็นพสกนิกรที่ดีของประเทศชาติ และความเป็นทายิกาอุบาสิกาที่ดีในบวรพุทธศาสนา สมบูรณ์แบบในโรงละครแห่งโลกนี้แล้ว ทำดีให้โลกลือ สร้างชื่อให้คนกล่าวขาน สร้างตำนานให้คนระลึกถึง ในลำดับต่อไปจะเป็นการทอดผ้าไตรบังสุกุลไตรปิดซึ่งเป็นไตรสุดท้ายก่อนที่จะได้วางดอกไม้จันทร์ โอกาสนี้ ขอได้รับเกียรติจากอาจารย์ประมวลพุทธานนท์อดีตผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสามสิบสี่ประธานในพิธี ได้กรุณาให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุลไตรปิดขอเรียนเชิญครับ ลำดับนี้ ขอรับความเมตตา กราบอาราธนาพระครูวิภาสปัญญาคุณรองเจ้าคณะตำบลศรีภูมิเขตสองเจ้าวาดวัดดอกคำประธานในพิธี ได้เมตตาพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลไตรปิดกราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงครับ คุณแม่กันตาคุณแม่เทียมคุณแม่เทียม คุณแม่เทียมตา มหากันธามาลาจากท่านได้พรากจากลูกหลานการบัดนี้ดำรงตนคงคุณค่า เก้าสิบเอ็ดปีดวงชีวีจึงลาลับมาดับศูนย์พระคุณแม่เลิศฟ้ามหาสมุทรพระคุณแม่สูงสุดงามไพบูลย์พระคุณแม่ยิ่งปฐพีทวีคูณพระคุณแม่ต้นบุญคุณอนันต์แม่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเล็กจนโต โอบกอดโผประคองเลี้ยงเคียงคู่มั่นสอนให้รู้ส่งให้สูงพยุงดัน หามีใครมาเทียมทันดั่งเทียมตา การบัดนี้แม่พรากจากไปแล้วเหมือนดวงแก้วแวววับดับแสงจ้าเศร้าแสนเศร้าเสียงแสนเสียดายร่ำไห้ลาโอ้แม่จ๋าขอลาก่อนอาวรณ์ใจ ในคืนนี้ครอบครัวแดงสุวรรณไมตรีท่านเป็นเจ้าภาพทราบถึงท่านคุณสุภชัยลีระพันธ์เป็นประธานพร้อมบุตรหลานญาติมิตรร่วมจิตกันขอเดชะตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงคุณแม่เทียมตามหากันธาผู้วายปราณขอให้ท่านได้กุศล ผลนี้เทิน ลำดับนี้ขอรับเกียรติเรียนเชิญ คุณวรัตยาแดงสุวรรณได้จุดธูปเทียนบูชาตู้พระพิธรรมขอเรียนเชิญครับ มหากันธาร่ำไห้อาลัยหา แม่เทียมตาจากไปไกลสุดแสน สุคติภพวิมานต่างดินแดน ขอทดแทนพระคุณบุญกุศล รำลึกถึงซึ่งคุณแม่เมื่อคราอยู่ แม่อุ้มชูกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงฝึกฝน ป้อนข้าวน้ำคำวาจาสอนด้วยตน ลูกทุกคนรำลึกแท้แม่เทียมตา เทียมเสียดฟ้าสง่าสูงจรุงช่วง เทียมทั้งปวงปิยชนในโลกล่า เทียมผืนน้ำปฐพีพระสุธา รือจะเท่าเทียมตาแม่ของเรา เก้าสิบเอ็ด ปีที่แม่แน่แน่วรัก ผูกสมัครเหนียวแน่นมายืนยาว เป็นที่หนึ่งในใจลูกทุกคราว แม่ของเราเข้าใจให้รุ่งเรือง ในคืนนี้มีครอบครัวกล่อมบรรจง พี อาร์ ซี ซันไซประสงค์คงต่อเนื่อง พี อาร์ ซี แกรนดิโอสร่วมเนืองเนืองเป็นเจ้าภาพ เทศสวดเปลืองพิญโยธรรม ท่านพระครูวิภาสปัญญาคุณ ไมตรีหนุนท่านฤทธิพงศ์วิไลล้ำ เป็นประธานประสานเสริมเติมบุญญกรรม อุทิศนำแม่เทียมตามหากันธาแล ลำดับนี้ขอรับเกียรติเรียนเชิญ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ทันตแพทย์หญิง พัชรวรรณศรีศิลปนันท์ คณบดีคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเนชั่น ได้จุดธูปเทียนบูชาตู้พระพิธรรม ขอเรียนเชิญครับ คืนสุดท้ายสายใหญ่รักยังปักแน่น เป็นปึกแผ่น แล่นสายเลือดมิเหือดหาย เป็นสายรกสารสายใยมิคลืนคลาย ปักแน่นในใจทุกดวงปวงลูกหลาน แม่เทียมตาเทียมใจให้ลูกๆ ได้พันผูกรักใคร่ใฝ่ประสาน ลูกรักกันสามัคคีกัน ดั่งวันวานคำสอนท่านก้องอยู่คู่ครอบครัว มหากันธาทรงไว้ รักมั่นคง ยั่งยืนยงคงไว้ให้เหนือหัว รักษาใจมีไมตรีหนีสิ่งชั่ว แม่สอนทั่วทุกครั้งระวังไว้ บัดนี้แม่ทิ้งร่างห่างไกลแสน ไปอยู่แดนชั้นฟ้าเทวาไทย บุญช่วยค้ำธรรมช่วยชูอยู่โลกใหม่ ผ่องอำไพสวัยสว่างอย่างชื่นใจ คืนสุดท้ายหมายมีมวลลูกหลาน เพื่อนครูกันดาราส่งบุญให้ เป็นเจ้าภาพสวดเทศเหตุผ่องใส แผ่จิตใจร่วมบุญทานตระการตา ขอเดชะพระไตรรัตน์ปัดป้องมาร อีกบุญทานปัดป้องภัยในโลกหน้า แด่ดวงวิญญาณคุณแม่นามเทียมตา สมเจตนาปรารภครบด้วยเทิน ลำดับนี้ขอรับเกียรติเรียนเชิญ คุณเสาวนีเตโชแจ่ม ได้จุดธูปเทียนบูชาตู้พระพิธรรม ขอเรียนเชิญครับ